สวัสดีครับ ผมไอ้สามเหลี่ยมออโต้ครับ วันนี้ก็มากับ สี่ ประตูยกสูงแต่งหล่ออีกคันหนึ่งนะกับ Chevrolet Colorado ตัวนี้ครับ บอกเลยว่าโคตรสวยครับพี่ มาพร้อมโปรโมชั่นนะครับนะ ก็คือป้ายแดงคันนี้ราคาอยู่ประมาณ แปดแสน บาทแน่นอนนะครับ ราคาจะอยู่ประมาณนี้แหละ แต่วันนี้นะครับผมมาขายให้เพียง สามแสนกว่าบาทแค่นั้น ฟังไม่ผิดครับพี่ เงื่อนไขนี้ให้เฉพาะ สิบ สายแรกที่โทรมา ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า สาม เก้า สาม เก้า สี่ สี่ หรือ add ไลน์เข้าไปที่ แอท พี โอ พี เค นะครับ ใครถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เลข สาม เข้ามานะครับ ผมให้แค่ สิบ คนเท่านั้นนะ อ่ะ คันนี้คุณลูกค้าก็ให้ดูก่อนเลยนะครับ เป็นรถปี สองพันสิบสาม นะครับ เลข สาม มันสวยก็ตั้งราคา สามแสนกว่าบาทครับพี่ นะครับ บอกเลยว่าไม่ธรรมดานะ ป้ายแดงคันนี้ผมบอกเลยนะ ถือเงินไป สองแสน ยังผ่อนเป็นหมื่น แต่มาหาผมครับ คันนี้ถือเงินมาแค่ สาม บาท ผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพัน กว่าบาทนะแบบนั้นตลอดสัญญานะครับ สี่ประตู เจ็ดพัน กว่า แพงไหมก็พิจารณาเอาแล้วกัน <laughs> อ่ะ นี่ครับ ในเรื่องของตัวเครื่องยนต์นะครับ เราก็รับประกันให้นะครับ ว่าไม่มีชนหนัก เฮ้ย ไม่ใช่ดิ ว่าถ้ามีปัญหาเราดูแลถึงที่ฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่ง ปีเต็มทั่วประเทศนะครับ ในเรื่องของบอดี้รับกันก็รับกันว่าไม่มีชนหนัก จมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้กลับมานะครับ ถ้ามีเรายินดี นะครับ ตามนั้นเลยครับพี่นะ ก็ซื้อคืนนะครับผมนะอ่ะ ในเรื่องของบอดี้รอบคันนะครับ คันนี้ก็แต่งสไตล์แบบเรียบหรูดุดันนะครับนะ มาพร้อมแม็กยางแบบออฟโรดนะครับผมแล้วตัวนี้ก็ยางใหม่นะครับ ปี สิบเก้า ดอกโคตรเหลือเลย ใช้งานได้อีกยาวนะครับผมในนี้ก็กระจกมาพร้อมไฟเลี้ยวครับ มาพร้อมบันไดข้างนะครับ แล้วก็นี่เขาเรียกว่าอะไร หลังราวหลังคานะผมนะ นี่ครับ ให้ดูแมสไลเนอร์ข้างหลังครับพี่ คือคันนี้คือแบบลงตัวนะ แต่งแบบลงตัวมากครับ โอ้โห รถโคตรเนียบนะจริงๆพี่ ใครได้ไปรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน ปวดใบเสร็จนะครับไป เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของฝั่ง อ่าข้างหลังนะ นี่ครับ โอ้โห ตัวนี้ อุ้ยมีไฟด้วยนี่ มีไฟแปลกๆ ถ้ามีไฟนี่แปลกๆนะครับ แสดงว่าติดไฟแต่งไฟมาด้วยนะครับผมนะ โอ้โห เฮ้ย เพิ่งรู้ว่ามันกว้างมากเลยนะครับ กว้าง นะครับ นั่งสะดวกสบายมากนะครับ เป็นสี่ประตูนะ ก็เอาเรื่องครับผม โอเค ไปข้างหน้ากันหน่อย นี่ครับผม ในฝั่งของผู้โดยสารหรือฝั่งข้างผู้โดยสารนะครับ รถก็มาพร้อม นี่นะครับ อ๋อ มีฟงมีไฟด้วยนะครับ นี่ตัวนี้ อ๋อ มีลำโพงมานะครับ ลูกค้าทำลำโพงมาด้วยนะครับผม อือหือ เฮ้ย ออปชั่นเยอะจริงนะครับ ใครสนใจนะ ตัวนี้มีจอมีอะไรมาให้ด้วยนะครับ ใครอยากดูข้อมูลเพิ่มเติมไงก็สามารถ add ไลน์หรือโทรเข้ามาคุยกันได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า สาม เก้า สาม เก้า สี่ หรือ add ไลน์ไปที่ แอท พี โอ พี เค นะครับ บอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์และคุ้มค่าคุณลูกค้าแน่นอน ซื้อไปไม่มีผิดหวังครับ ผมบอกเลยณที่นี้นะครับผม โอเคครับ ก็ แค่ราคาก็คุ้มแล้วครับป้ายแดง เจ็ดแปดแสนผมขายแค่สามแสนกว่าบาทนะ นะป้ายแดงดาวสองแสนผ่อนเป็นหมื่นผมให้ดาวแค่สามบาทผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพัน กว่าต่อสัญญาด่วนนะครับรถสวยๆอย่างนี้มีแค่คันเดียวคันนี้เท่านั้นนะครับผมนะใครถูกใจเหมือนที่บอกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์คิดอะไรไม่ออกก็คอมเมนต์เลขสามเข้ามาก็ได้นะครับก็วันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับเลือกคุณภาพเลือกคุณค่าเลือกผมครับป๊อปอายซานเดโตสวัสดีครับ